ข่าวประจำรายการวันนี้ <coughs> ผมให้ท่านมาดูข่าวนี้ก่อนก็แล้วกันครับ ไอ้ยุทธเนี่ย มันพยายามที่จะเข้ามา ควบคุมปิดปากสื่อทั้งหมด ใครที่จะสื่อที่เป็นสื่อหนังสือพิมพ์ก็ส่วนหนึ่ง อย่าลืมนะครับวันนี้สื่อหนังสือพิมพ์ ที่ขายกันวาง วางตามแผงกับสื่อออนไลน์ รวมตลอดทั้งประชาชนที่เป็นสื่อสมัครเล่นคอยโพสต์ข่าวถึงกันเนี่ย ทำให้ความจริงที่มันเกิดขึ้นมันกระจายตัวเร็วมาก ไอ้ยุทธจากความผิดพลาดของมันเนี่ย ทำให้ข่าวสารไปถึงหูตาประชาชนโดยเฉพาะคนที่บาดเจ็บล้มตายกันกลางถนน คนที่ตายติดเตียงอยู่ที่บ้านเพราะเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ ยอดการเจ็บป่วยจำนวนมากอย่างที่คุณธนาธรบอกว่าประเมินว่าสิ้นเดือนกันยายนนี่น่าจะติดเชื้อวันละถึง ห้าหมื่น แล้วตายจะทะลุ สี่ร้อย ห้าร้อยละ ซึ่งขณะนี้มันทะลุสองร้อยขึ้นแล้วนี่ มันไม่รู้จะควบคุมสถานการณ์ยังไงแล้ว แต่มันยังจะทำต่อยังจะด้านอยู่ต่อไป มันก็เลยใช้ อ้างกฎหมายประกาศภาวะฉุกเฉิน จะไปปิด ไอ พี ของเขา จะไปปิดสัญญาณของเขา แล้วจะดำเนินคดีกับสื่อ สื่อเขาก็เลยมาฟ้อง แต่ข้อสังเกตคือสื่อที่มาฟ้องนี่สื่อได้รับผลกระทบหมดนะครับ แต่ไอสถาบันสมาคมนักข่าวอะไรต่างๆมันไม่ฟ้องเลยครับหนังสือพิมพ์ต่างๆไม่ฟ้องเลย มีแต่สื่อออนไลน์ ที่นำโดยคุณถาปณีเนี่ยนะ <coughs> แล้วได้ผลนะ ศาลเขาก็เลย ตัดสินศาลแพ่งตัดสินคุ้มครองสื่อ <coughs> เมื่อวันที่หกสิงหาเมื่อวานนี้ครับ <coughs> ศาลแพ่งมีคำสั่ง ห้ามนายก บังคับใช้ข้อกำหนด ตามพระราชกำหนดฉุกเฉินครับที่จะไปปิดสื่อเขาไม่ได้ หลายคนมองวิเคราะห์บอกว่า <coughs> นี่ครับนักข่าวที่เขาชนะ เขาก็ดีใจ ก็เป็นผลประโยชน์ต่อประชาชนด้วยนะครับ <coughs> แต่แปลกนะครับสื่อใหญ่ๆเนี่ย ไม่กล้าเลย ท่านเห็นหรือยังครับ ว่าวันนี้เนี่ย สุนัยยังจะต้องจัดรายการต่อไป เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยนี่แหละ ดังนั้นพี่น้องครับ <coughs> โอกาสที่เราจะต้องสร้างสื่อของเราเองขึ้นมาเนี่ย <coughs> จำเป็นมากอย่าลืมกด Subscribe นะครับถ้าใครยังไม่ได้กด แล้วก็ไปชวนพรรคพวกที่ดู Sunai TV แล้วช่วยกด Subscribe เข้ามาด้วย ถ้าเรามีสมาชิกถึงหนึ่งล้านคนเมื่อไหร่เนี่ยการกระจายข่าวของเราจะมีประสิทธิภาพสูงกว่านี้อีก <coughs> ปรากฏว่า มีหลายคนวิเคราะห์ว่า อย่างนี้แสดงว่าไอ้ยุทธหมดอำนาจแล้ว ศาลไม่ฟังแล้ว อย่าพึ่งเชื่ออย่าพึ่งเชื่อ เรื่องศาลที่อยู่ใต้อำนาจของกษัตริย์นี่ยังเป็นปัญหาใหญ่ เพียงแต่ว่ากษัตริย์เขาจะสั่งการทุกเรื่องไหมนี่อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านฟังไปแล้ว เมื่อวันพฤหัสว่าการใช้อำนาจเกินขอบเขตของกฎหมายของกษัตริย์นี้ เป็นเรื่องปกติ มีตั้งแต่อันที่หนึ่งสั่งโดยตรง อันที่สองสั่งโดยอ้อม ให้คนอื่นไปสั่งอ้อมๆให้รู้ว่ามาจากวังนะ เช่นให้ ไอ้อภิรัตน์ไปเดินที่ศาล หม่อมเจ้าจุลเจิมขู่ศาลอย่างนี้เป็นต้น กับอันที่สาม รับผลแห่งการใช้อำนาจ ของเจ้าหน้าที่ที่สอพลอท่าน แล้วท่านก็รับผลไป เช่นไปออก หวย ในโอกาสวันเกิดของท่าน ครบหกสิบเก้าปีอย่างเงี้ยออกหกเก้าเลขท้ายสองตัวอย่างนี้เป็นต้นที่ผมพูดกับท่านไปแล้วนะ ดังนั้นวันนี้ <coughs> เราเห็นศาลอย่างนี้อย่าเพิ่งเข้าใจว่าศาลนี่ได้กลับมาสู่กระบวนการ ยุติธรรมแล้วนะครับ ยัง เพียงแต่เรื่องนี้มันน่ารังเกียจเกินไป ก็คนตายกันเห็นเห็น ล้มผลอยอยู่กลางถนนอย่างเงี้ย มันบอกว่าเป็นเฟกนิวทำให้เกิดการตื่นกลัวห้ามลงข่าว เออ แล้วคนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านไม่มีโรงพยาบาลให้ โรงพยาบาลสนามก็ไม่พอ กองทหารก็ไม่ได้เปิดให้กับประชาชน คุณอานนท์เสนอบอกพื้นที่เยอะแยะ พระราชวังอีกหลายแห่งที่ไม่ได้ใช้นั่นแหละเปิดบริการประชาชนเลย จะได้ได้ใจประชาชนด้วย ก็จะเจอหนึ่งหนึ่งสองนี่ถูกถอนประกันไปแล้ว คุณอานนท์ส่วนจะเป็นยังไงก็ต้องไปสู้กันก็ต้องขึ้นศาล ก็ดูที่ว่าศาลจะเอายังไง วันนี้ ศาลจะปกป้องไอ้ยุทธ ที่คนเขาเกลียดกันทั้งประเทศ ปกป้องไอ้ยุทธที่ กระทำความ บริหารประเทศชาติล้มเหลวโดย เจตนาด้วยซ้ำไปในเรื่องวัคซีนที่เห็นเนี่ยนะครับก็ลองดู <coughs> พอเราดูจาก ความเห็นของหม่อมเจ้าจุลเจิม เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าวันนี้หม่อมเจ้าจุลเจิมซึ่งเป็นตัวแทนของวังเนี่ย วันนี้ไม่พอใจเรื่องการตัดวินิจฉัยของศาลอีกแล้วนะครับ อย่างกรณีการ ชุมนุมของ เยาวชน <coughs> คนที่เขาขับไล่ประยุทธ์นี่ หม่อมเจ้าจุลเจิม ก็เกลี้ยวกาดเอากับศาลว่า ให้มันประกันตัวกันทำไมเนี่ยเห็นไหมฮะ แสดงว่าพลังของศาลก็ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่า คำสั่งจะมีลงมาหรือไม่ นี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้กรณีของ <coughs> การปิดปากสื่อ โดยไม่ให้เขารายงานความเป็นจริงนี่มันมันน่าเกลียดเกินไป ศาลจะทำอะไรก็คงจะไม่ไหวมั้ง นะครับ ตอนนี้มีข่าวรายงานเข้ามาแล้วนะครับว่ามี การปราบอย่างรุนแรง ที่ แยกดินแดงนะครับ ที่แยกดินแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน <coughs> ผมอยากให้ท่านเห็นเรื่องข่าวของศาลนี้สักหน่อยก่อนแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้เข้ามาสู่เรื่องเหตุการณ์ณวันนี้ ศาลแพ่ง <coughs> เบรกคำสั่งประยุทธ์เห็นไหมฮะ นี่ลงข่าวหนังสือพิมพ์นะแต่แปลกไหมครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆทั้งหลายนี่ไม่ฟ้องครับ เออ ให้สื่อเล็กๆไปฟ้อง คือรับผลบวกไป คือบ้านเมืองเสียหายนี่สื่อนี่เดี๋ยวนี้เราพึ่งไม่ได้จริงๆนะครับ เดลินิวลงพาดหัวบอกศาลแพ่งเบรกคำสั่งบิ๊กตู่ห้ามใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินปิดปากสื่อประชาชน สื่อและประชาชน ชี้คลุมเครือจำกัดสิทธิเสรีภาพขัดรัฐธรรมนูญ มติชนก็บอกว่า ศาลเบรกอำนาจฉุกเฉิน ฉบับยี่สิบเก้าห้ามรัฐบาลคุมสื่อ เอานะฮะ ตรงประเด็นนี้ผมบอกให้ท่านรู้ว่า เรายังหวังอะไรกับศาลไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กรณีนี้มันเป็นกรณีที่น่ารังเกียจมากของการใช้อำนาจของประยุทธ์ ถ้าศาลจะตามไปอีกก็เน่าและเข้าใจว่าคำสั่งไม่ได้มีลงมาเป็นกรณีพิเศษ หรืออาจจะไปเจอผู้พิพากษาที่เขา ยึดหลักการนะครับเพราะว่าศาลนี่ก็มีสองฝั่งนะครับประธานศาลฎีกาก็เน่าเต็มที่แล้วทุกวันนี้ ข่าวประจำรายการวันนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ ข่าวเรื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจ มีคำสั่งลับให้จัดการอย่างไรกับผู้ชุมนุม มีข่าวออกมาว่า มีเสียง ประชุมตำรวจให้สั่งจัดการ ผมไม่มาเปิดให้ท่านฟังนะครับท่านคงฟังกันแล้ว ผมฟัง เสียงที่ประชุมนั้นเนี่ย ก็พอรู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไร เช่น ให้มีการเตรียมข้อหากบฏยัดให้กับประชาชน ให้ยึดเครื่องเสียง คือนี่ทำนอกกฎหมายทั้งนั้นครับ ทำนอกกฎหมายทั้งนั้น แล้วไปฟ้องศาลแล้ว ศาลจะยอม ตามที่ตำรวจไปยึดเครื่องเสียงไปยึดรถยนต์เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่นี่คือสอดอของเจ้าหน้าที่อำนาจรัฐเผด็จการคือกูจับมึงก่อนก็แล้วกัน ให้มึงลำบากไปประกันตัวแต่ละข้อหา เสร็จแล้ว ศาลสั่งยก ก็แล้วแต่ศาล ฟ้องกลับศาลก็ไม่ไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับประเทศนี้ศาลก็เป็นราชการตำรวจก็เป็นราชการ เวลาประชาชนจะฟ้องกับตำรวจนี่ศาลก็กลายเป็นพวกราชการซะอย่างนี้ละ นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศนี้นะครับประเทศที่เป็นเผด็จการแล้วยิ่งมีการรัฐประหารเนี่ยมันก็เติมเชื้อความเป็นเผด็จการมากขึ้น ดังนั้นเสียงคลิป คลิปเสียงของตำรวจประชุมที่จะจัดการ คนชุมนุมอย่างเต็มที่เนี่ย <coughs> มันก็ออกมาทำนองว่า ให้จัดการยังไงยังไงเลย เช่นแกนนำคนเล่นดนตรีรถแห่ให้จับเป็นแกนนำให้หมด ส่วนประชาชน ที่ไปร่วมชุมนุมก็ให้ดูรายละเอียดคนไหนจับได้ให้จับ ตกลงการชุมนุมอย่าง เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญนี้มันก็ไม่มี เมื่อไม่มี ระบบมันก็ เขม็งเกลียวสิครับมันมันตันเลยไม่มีทางออกแล้ว หนึ่งสภาก็ไม่มีอำนาจมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีที่มีความผิดพลาดทางการบริหารจนประชาชนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากและกำลังจะส่งผลอีกยาวไกลต่อปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ สองประชาชนเสนอความเห็นก็ไม่ได้มันก็จะไล่ปราบเอาแม้จะเป็นการเสนอโดยสันติวิธี ธรรมดาการเสนอความเห็นของประชาชนนี่ครับ ที่รัฐธรรมนูญเขาวางไว้ มันเป็นแบบอย่างของหลายประเทศที่เขาทำเพื่อให้ มีเสียงสะท้อนจากประชาชน วันนี้เลยมันไล่จับอีก เมื่อไล่จับมันก็รุนแรงขึ้นสิครับ ข่าวที่มันออกเข้ามาจากเสียงของตำรวจคุยกันเนี่ย ว่ากันจริงๆแล้วหัวใจสำคัญผมฟังแล้วยังที่ข่าวที่ผมได้มานี่มันหนักกว่านี้ ไอ้ที่พูดมาบอกให้จัดจัดการเลย ถ้าไม่ ถ้าไม่มั่นใจก็กลับมาปรึกษาได้แต่ขอให้ปรึกษากับอัยการในท้องที่ก่อน แต่ถ้าไม่ไม่มั่นใจก็กลับมาปรึกษากับกองคดีของกรมตำรวจ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือ ไอ้ยุทธไม่เปิดเสรีภาพไม่รับฟังเสียงประชาชนและตั้งใจปราบ ทั้งทั้งที่ตัวเองก็ผิดพลาดบาด บริหารล้มเหลว อ่ะแล้ววังอ่ะ ปล่อยให้ยุทธทำได้ใช่ไหม วันนี้ผมมีข้อมูลมากกว่านั้นด้วยซ้ำว่าการประชุมที่เตรียมรับมือวันที่เจ็ดวันนี้เนี่ย ที่มีเสียงหลุดรอดออกไปเนี่ย ไอ้นั่นยังไม่มีเนื้อหาลึกเท่าไหร่ แต่เนื้อหาที่มันมีมาตั้งแต่ วันที่สามสิบ กรกฎาคมแล้วเตรียมรับมือคาร์ม็อบวันที่หนึ่ง สิงหาคม มีสามประเด็นใหญ่ๆที่เป็นข่าวรายงานสายข่าวของเรา ของเรา คือหนึ่ง เขาเตรียมรับ การขับไล่ประยุทธ์คาร์ม็อบ วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ โดยมีคำสั่ง ให้เตรียมรับมือทั่วประเทศเลย ให้ทุกสถานีตำรวจ ระดมกำลัง ห้ามลากัน เพื่อจะเตรียมรับมือกับม็อบทั้งประเทศ สอง มีคำสั่ง ให้ดูทุกพื้นที่ดูแลป้าย ป้ายรอสิบที่ ที่วาง อวยกันทั่วประเทศน่ะ ถ้าจะเรียกภาษาราชการก็เรียกพระ พระบรมสาธิสลักษณ์ที่ไปแปะไว้ทั่วประเทศ เพื่อให้คนชื่นชมนั่นน่ะ เขาก็กลัวว่าคนเนี่ยจะเอาสีไปขว้าง จะเผา หรือจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เสียหาย เพราะจะกระเทือนไปถึงวัง ปรากฏว่าตอนนี้ตำรวจไม่ต้องไปดูร้านทองไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับเฝ้าป้ายเฝ้ารูปรัชกาลที่สิบอย่างเดียวทั่วประเทศแล้วมันมีกี่ป้ายอะ อำเภอหนึ่งไม่รู้กี่ป้าย ทุกตำบลมีหมด แล้วกำชับว่าถ้ามีการทำ เกิดเหตุการณ์ทำป้ายให้เสียหายป้ายรูปรอสิบเสียหายผู้กำกับถูกย้ายทันที นี่ครับข้อสอง ข้อสาม การชุมนุม ของประชาชนนั้น ถ้าอยู่ในเขตพระราชฐานเข้าไปใกล้เขตพระราชฐาน เขตพระราชฐานคือเขตวังทั้งหลายไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ให้ยิงได้ทันที ไม่ต้องรอคำสั่ง ดังนั้นท่านจะเห็นเลยว่าการใช้กระสุน ที่เรียกว่ากระสุนยางกระสุนยางเนี่ยแต่แรงเนี่ยยิงกันจนบาดเจ็บเลือดออกเนี่ย ทันทีที่เมื่อวันที่หนึ่ง ขับผ่านเข้าไปใกล้ๆฐานราบที่ที่หนึ่ง ที่อายุธบ้านมันอยู่ในนั้นก็ถูกฉีดน้ำถูกยิงทันทีเลยเหมือนกัน นี่เป็น ข้อคำสั่ง สั่งหลักๆสามเรื่อง ถ้าเป็นที่อื่นจะใช้ความรุนแรง จะต้องรับคำสั่งเป็นเป็นเรื่องๆไปแต่ถ้าเข้าใกล้เขตพระราชฐานแล้วทำเลย ไม่ต้องรอคำสั่ง ดังนั้นประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นคำสั่งของตำรวจเนี่ย จึงเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนคลิปที่หลุดออกมาเป็นคลิปที่เตรียมการสำหรับเจ็ดสิงหานั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเราจะคุยกัน แต่ว่าคลิปของตำรวจที่เราได้รับทราบมาเนี่ย เป็นสามประเด็นใหญ่ๆเรื่องนี้จึงไม่แปลกที่เราเห็นการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษา พอจะขยับเข้าใกล้วังเนี่ย เขาเตรียมการอย่างใหญ่เลย ปราบทันทีเลย แล้วอย่างนี้จะบอกว่าไม่เกี่ยว กษัตริย์ไม่เกี่ยวกับการปราบปรามได้ยังไง เอาละ จะมาบอกว่าคุณสุนัยไม่มีหลักฐานเอกสารมาว่าเขาสั่งอย่างนี้อ๋อแน่นอน ถึงคำสั่งอย่างนี้ถ้าหลุดออกมาได้ก็ ก็เรียกว่าเกลือเป็นหนอนเต็มที่แล้วระบบมันพังแน่แต่ข้อมูลข่าวสารนี่มีมาได้เนี่ย ก็ถือว่า วันนี้ ข้างในเขาก็ไม่เอากันด้วยแล้วนะครับแต่เขาก็ไม่สามารถจะเอาเอกสารออกมาได้ถ้าเอาเอกสารออกมาก็ เจอข้อหาหนักแน่เขาคงจะรู้ได้อะไรได้เพราะมันเป็นการประชุมภายในแต่คนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ถ่ายทอดข้อมูลออกมา แต่พฤติเหตุแวดล้อมมันบอกได้ตรงตามที่ เรา มีข้อมูลนี้ตรงกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้ล่ะครับที่เกิดเหตุแต่ว่าผมอาจจะในสถานการณ์ขณะนี้ยังรับข่าวสาร ไม่ได้เต็มที่ทั้งหมดนะครับขณะที่จัดรายการสดกับท่านเนี่ย อาจจะต้องขอการประเมินผลเนี่ย การชุมนุมนี่ไปอีก อาจจะเป็นวันจันทร์หรือวันพฤหัสหน้า เพื่อจะได้รู้ตื้นลึกหนาบางแต่วันนี้อาจจะได้เข้าคร่าวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นจาก นี่คือคลิปเสียงของตำรวจ ที่ลงข่าวนะครับนี่คือคลิปเสียงที่หลายคนได้ฟังแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้มาเปิดละ เพราะผมมองว่า ไอ้เฉพาะเสียงเขาเนี่ยไม่เป็นไรแต่ที่มันมีคำสั่งก่อนหน้านี้คือก่อนวันที่หนึ่งเมษาไอ้ก่อนวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยไอ้นั่นละชัดเจนมาก นะครับ และก็มี นี่ครับเดี๋ยว เรามาดูต่อไปนะครับ <coughs> ข่าวประจำรายการอีกข่าวหนึ่ง อันนี้เป็นข่าว <coughs> ในความเห็น ว่าคุณธนาพล นี่เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์หนังสือรู้สึกจะเป็นฟ้าเดียวกันนะครับ เขาให้ความเห็นมาว่าคลิปของตำรวจที่หลุดออกมา การประชุมเพื่อเตรียมรับมือวันที่เจ็ดเนี่ยคุณธนาพลบอกว่า คลิปเสียงตำรวจที่เผยแพร่กันอยู่ตอนนี้คือความตั้งใจของตำรวจกลุ่มหนึ่งแน่ๆที่ต้อง ที่จะต้องมีหน้าที่รับเผือกร้อนมาจัดการกับผู้ชุมนุมเจ็ดสิงหาคม สองห้าหกสี่ดังนั้นการเผยแพร่คลิปเสียงออกมาเช่นนี้ จะเพื่อให้เห็นด้านอัปลักษณ์ของกระบวนการยุติธรรมไทย เพื่อแสดงให้เห็นว่ามี ว่าที่ผ่านมากระบวนการยุติธรรมอันบิดเบี้ยวก่อให้เกิดความ ตึงเครียดในระบบราชการมากเพียงใดและสุดท้ายสิ่งที่เกิดวันนี้ เพราะหลายคนเห็นว่าหมาที่ชื่อคณะรัฐประหารสองห้าห้าเจ็ด ใกล้ตายเต็มทีแล้ว สุดท้าย ก็เป็นเครื่องยืนยันเรื่องภาพบรมฉายาลักษณ์ว่าสำคัญแค่ไหน ดังที่เป็นข่าวของตำรวจท่านหนึ่งได้เปิดเผยมาก่อนหน้านี้ ก็เป็นข่าวเดียวกับที่ผมบอกเนี่ย นะครับ ดังนั้นท่านไม่ต้อง ห่วงครับว่า เหตุการณ์ในอนาคตเนี่ย การชุมนุม การปราบปรามผู้ชุมนุมนั้นนโยบายมันลงตรงมาจากวังเลยครับ จะบอกว่ากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเลยนั้นเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวต่อไปนะครับเรื่องสถานการณ์การชุมนุมที่ผมบอกว่า ยุทธวิธีจี้จุด ถูกจุดนี่หลุดเลยครับกางเกงหลุด